ติดตามอัปเดตสภาพอากาศในช่วงค่ำของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงเริ่มแผ่ลงมาปกคลุม ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรก และจับตาฝนรอบใหม่เกิดขึ้นเกือบทุกภาค เตรียมรับมือฝนฟ้าคะนอง เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงเกือบกลางเดือนกุมภาพันธ์ สภาพอากาศจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ติดตามอัปเดตสภาพอากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าวค่ำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 บริเวณประเทศไทยยังมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงระลอกนี้จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมจนถึงประมาณวันที่ 4 กุมภาพันธ์ค่ะหนาวเย็นได้อีกประมาณ 4 วันตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 4 กุมภาพันธ์หลังจากนั้นในวันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอุณหภูมิจะกลับมาร้อนขึ้นและสูงขึ้นโดยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าๆจะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าไปปกคลุมทำให้ปะทะกับมวลอากาศเย็นเกิดเป็นหมอกขึ้นในช่วงเช้าอาจมีบางพื้นที่หมอกหนาได้ช่วงวันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะหลังจากนั้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์มวลอากาศเย็นอาจมีกำลังค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมอีกระลอกระยะแรกจะมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้เริ่มมีความชื้นจากลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาสะสมเมื่อมีอากาศร้อนเป็นร้อนชื้นจากลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมอยู่หลายวันจะทำให้มีอากาศร้อนชื้นและมีฝนเกิดขึ้นได้หลังจากที่มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมและเกิดแนวปะทะอากาศส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีอากาศเย็นจนถึงหนาวในช่วงเช้าๆเกือบทุกวันจึงทำให้อากาศแห้งจมตัวโอกาสเกิดฝนจึงน้อยในรอบก่อนกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ส่วนลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่บริเวณภาคใต้ค่ะส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นสบายมีลมพัดแรงวันนี้ฝุ่นละอองหมอกควันจึงลอยตัวได้ดีค่ะที่ภาคเหนืออากาศจะเย็นจนถึงหนาวเกิดหมอกในช่วงเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่โดยอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยเช้าวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 14-18 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 30-34 องศาเซลเซียสบนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 3-11 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นจนถึงหนาวมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 14-19 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส บนยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 8-12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นมีหมอกบางในช่วงเช้าค่ะ อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18-20 องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกค่ะ อากาศเย็นในวันพรุ่งนี้และมีหมอกบางๆเกิดขึ้น โดยมีอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อย พรุ่งนี้ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18-24 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนได้เล็กน้อย10%ของพื้นที่ ส่วนตอนบนของภาคอากาศจะเย็นๆในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้า บริเวณจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนคือชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 20-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 30-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นมีหมอกบางในช่วงเช้าค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณประเทศไทยอากาศหนาวเย็นไปได้อีกประมาณ 3 วันคือวันที่ 2-4 กุมภาพันธ์ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วย ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์จนถึง 7 กุมภาพันธ์ เริ่มมีความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทย มีความกดอากาศต่ำจากความร้อนเคลื่อนขึ้นไปปกคลุมจนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากหนาวไปเป็นค่อนข้างร้อน ดูแลสุขภาพกันด้วยร่างกายอาจปรับตัวไม่ทัน และความชื้นจะพัดเข้าปกคลุมประเทศไทย โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง เริ่มตั้งแต่ประมาณวันที่ 8 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ อัปเดตลมระดับฐานเมฆสูงจากภาคพื้นดินขึ้นมา 750 เมตร หรือ 925 เฮกโตปาสคาล สำหรับในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ค่ะ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่ใดเป็นสีม่วงจะมีลมพัดแรง ตั้งแต่จังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ยโสธร และร้อยเอ็ด จะเริ่มมีลมพัดแรง รวมถึงกาฬสินธุ์ด้วยค่ะ ช่วงค่ำวันนี้ประมาณ 20 นาฬิกา มีความเร็วของลมพัดแรงอยู่ที่ประมาณ 51 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่อำนาจเจริญและอุบลราชธานีค่ะ เริ่มหนาวและลมพัดแรงค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ เริ่มมีลมพัดแรง มวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1016 ถึง 1018 เป็นมวลอากาศเย็นที่กำลังค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมในค่ำคืนวันนี้ พรุ่งนี้ช่วงเช้าที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางฝั่งตะวันออก ภาคตะวันออกตอนบน รวมทั้งภาคใต้ตอนบน เริ่มมีลมพัดแรงและอากาศเย็นลง ส่วนภาคเหนือนั้นจะเป็นลมตะวันออก รวมทั้งมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกยังคงปกคลุม หน้าเทือกเขายังมีอากาศเย็นจนถึงหนาวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดน่าน เชียงราย ตาก ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลก ด้านหน้าเทือกเขาจะมีอากาศเย็น ภาคกลางจะเริ่มมีลมพัดแรงนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี ใกล้กับแนวชายฝั่ง กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี จะมีลมพัดแรง ภาคตะวันออกลมพัดแรงเข้าปกคลุมที่จังหวัดสระแก้วค่ะ จันทบุรีและจังหวัดตราดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มมีลมหนาวพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก คลายร้อนได้บ้างค่ะ บริเวณภาคใต้ตอนบนคือเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์จะเริ่มมีลมพัดแรงค่ะ ส่วนภาคใต้ตอนล่าง จังหวัดตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดเข้ามาปกคลุม โดยผ่านอ่าวไทยเข้าปกคลุมภาคใต้ตอนล่าง และมีกำลังแรงขึ้น ในวันที่ 2 ช่วงเช้าจะเริ่มมีลมพัดแรง ส่วนคลื่นลมจะเริ่มมีกำลังแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปจนถึงนราธิวาส พี่น้องเรือเล็ก เดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองในวันที่ 2 ถึง 4 กุมภาพันธ์ โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่างค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมกับมวลอากาศเย็นยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย มีกำลังค่อนข้างแรงตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึง 4 กุมภาพันธ์ ยังสัมผัสอากาศหนาวเย็นได้สบายๆค่ะ หลังจากนั้นในวันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป จนถึงประมาณวันที่ 7 เริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนเท่านั้นที่แผ่ลงมาปกคลุมในช่วงค่ำคืน เตรียมรับมือในวันที่ 8 ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดแรงประกอบกับมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1012 ถึง 1018 จะพาดผ่านที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก อากาศจะกลับมาหนาวเย็นในวันที่ 8 ไปจนถึงประมาณวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ส่วนวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ลมเริ่มพัดกำลังอ่อนลง แต่มีลมตะวันออกและลมฝ่ายใต้ พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยค่ะ พี่น้องบริเวณภาคใต้จะมีฝนมากกว่าภาคอื่นๆ เพราะได้รับความชื้นจากทะเลทั้งสองฝั่งค่ะ โดยลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดปกคลุมที่ภาคใต้ ตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึง 16 กุมภาพันธ์ ส่วนลมระดับบนสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไป 5,500 เมตร หรือ 5 กิโลเมตรครึ่ง ตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึง 4 กุมภาพันธ์ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะพัดขึ้นไปตอนบน หลังจากนั้นในวันที่ 5 คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะพัดลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของไทย อากาศจะเย็นในช่วงเช้าและมีหมอกหนา อากาศจมตัวเป็นอากาศแห้ง ลมพัดค่อนข้างนิ่ง การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันจะเพิ่มขึ้นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนลงมาปกคลุม ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ลมระดับบนเริ่มเคลื่อนตัวขึ้นไปปกคลุมตอนบนของประเทศเวียดนาม เมียนมา ประเทศไทยจะไม่ได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจนถึงประมาณวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดปกคลุมประเทศไทย ประกอบกับความชื้นที่เหนี่ยวนำจากมหาสมุทรแปซิฟิก ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้และอ่าวไทยจากลมระดับบน ลมระดับฐานเมฆหากเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ภาคใต้จะเริ่มมีสัญญาณฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ บริเวณภาคใต้จะมีฝนได้เพียงเล็กน้อย โดยเฉพาะระนองพังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ส่วนวันที่ 5 ไปจนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ฝนลดลง เข้าสู่วันที่ 8 ฝนจะกระจายตัวปกคลุมที่ภาคเหนือของไทยด้วยค่ะ แม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ จะมีฝนโปรยในวันที่ 8 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่ง ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ภาคใต้วันที่ 8 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช ภูเก็ต ตรัง พัทลุง จะเริ่มมีสัญญาณฝนในช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 8 ส่วนวันที่ 9 ฝนลดลงเล็กน้อย วันที่ 10 ฝนจะกลับมาตกที่บริเวณภาคใต้ตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาส เตรียมรับมือฝนจะเพิ่มขึ้นในช่วงประมาณวันที่ 10 ถึง 12 กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป จะมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนแผ่ลงมาปกคลุม ความชื้นจะลดลงและฝนจะน้อยลงค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ